วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ BEST PRACTICE การพัฒนางานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้านความปลอดภัย ของโรงเรียนคลองยางประชานุสรณ์โดยใช้ PROUD Model ประเภทผลงาน ด้านการบริหารจัดการ ประเภทสถานศึกษา ขนาดกลาง นายวรวุฒิเหล็กเกิดผล รองผู้อำนวยการโรงเรียนคลองยางประชานุสรณ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ตรัง กระบี่ ความสำคัญของผลงาน โรงเรียนคลองยางประชานุสรณ์ตั้งอยู่ในพื้นที่ชุมชนที่มีความหลากหลายทางสังคมและเศรษฐกิจ และตระหนักดีว่าความปลอดภัยของนักเรียน ครู และบุคลากรทุกคน คือหัวใจสำคัญ ในการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ และการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และการพัฒนาศักยภาพอย่างเต็มที่ จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1. เพื่อพัฒนาการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้านความปลอดภัย ของโรงเรียนคลองยางประชานุสรณ์ 2. เพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน เสริมสร้างทักษะ ภูมิคุ้มกัน และแก้ไขปัญหาด้านความปลอดภัย 3. เพื่อสร้างเครือข่ายในด้านส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา และสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองและชุมชน ในความปลอดภัยของสถานศึกษา เป้าหมายเชิงปริมาณ 1. นักเรียนและบุคลากรร้อยละ 80 มีความพึงพอใจในการดำเนินงานระบบดูแลนักเรียนด้านความปลอดภัยในระดับดีขึ้นไป 2. นักเรียนร้อยละ 80 ของผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ระดับดีขึ้นไป 3. สถานศึกษามีเครือข่ายการมีส่วนร่วมในการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาอย่างน้อย 7 เครือข่าย เป้าหมายเชิงคุณภาพ 1. สถานศึกษามีนวัตกรรมในการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้านความปลอดภัย 2. ความพึงพอใจของนักเรียน ครู และบุคลากร ที่ต่อการพัฒนาการบริหารงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านความปลอดภัยของโรงเรียนคลองยางประชานุสรณ์โดยใช้ PROUD Model กระบวนการผลิตผลงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงาน การพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้านความปลอดภัยของโรงเรียนคลองยางประชานุสรณ์โดยใช้ PROUD Model การดำเนินงานตามขั้นตอนตามวงจร PROUD Model P Pattern กำหนดรูปแบบ การวางแนวทางวิธีดำเนินงาน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยใช้เทคนิควิธีการที่หลากหลาย วางแผนในการสร้างทีมงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง พัฒนาระบบข้อมูลนักเรียน ข้อมูลบริบทปัญหาที่เกี่ยวกับความปลอดภัยในด้านต่างๆ การติดตามประเมินผล R Realize สร้างความตระหนัก สร้างความตระหนักและความเข้าใจกับครู บุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ในการดำเนินงาน และความสำคัญกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน O Operation ดำเนินงาน ดำเนินงานในรูปแบบการมีส่วนร่วมเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้ PROUD Model ได้จัดวางตัวบุคคลในการทำกิจกรรมต่างๆ กำหนดระยะเวลาและเครื่องมือในการดำเนินกิจกรรมไว้อย่างชัดเจน เป็นระบบ ตามมาตรการความปลอดภัย 4 กลุ่มได้แก่ 1. ภัยที่เกิดจากผลกระทบจากสุขภาวะทางกาย 2. ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ 3. ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ 4. ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิด โดยแบ่งการดำเนินงานมาตรการ 3 ป ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม มาตรการปลูกฝัง 1. สร้างจิตสำนึก 2. จัดกิจกรรมสร้างความรู้ความเข้าใจ 3. จัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะ มาตรการป้องกัน 1. กำหนดพื้นที่ความปลอดภัย 2. จัดทำแผนความปลอดภัยในสถานศึกษา 3. การจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศสถานศึกษา 4. จัดโครงสร้างบริหารความปลอดภัย 5. จัดทำข้อมูลสารสนเทศความปลอดภัย 6. การมีส่วนร่วมของสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย 7. จัดระบบช่องทางการสื่อสารด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา มาตรการการปราบปราม 1. จัดการแก้ไขปัญหากรณีเกิดเหตุความปลอดภัยในสถานศึกษา 2. ให้การช่วยเหลือ เยียวยา ฟื้นฟูจิตใจผู้ประสบเหตุความไม่ปลอดภัย 3. ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ประสานหน่วยงานฝ่ายปกครองช่วยดำเนินงาน O อัปเดต ติดตามและปรับปรุง การพัฒนาคุณภาพงานแต่ละกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง การกำกับ ติดตาม ประเมินผล และปรับปรุงพัฒนา และทบทวนหลังปฏิบัติงาน ผ่านกระบวนการ PLC D Develop for Success การทำงานที่มุ่งเน้นให้บุคลากร สามารถทำงานและได้ผลงานตามเป้าหมายที่วางไว้ ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน 1. การดำเนินงานที่เน้นการมีส่วนร่วม และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก 2. การกำหนดมาตรการป้องกันที่ครอบคลุม4กลุ่มภัย กาย ความรุนแรง อุบัติเหตุ การถูกละเมิด 3. การจัดกิจกรรมปลูกฝังที่หลากหลาย 4. มีขั้นตอนที่ชัดเจนในการจัดการแก้ปัญหาก่อนเกิดเหตุ 5. การสร้างเครือข่ายกับชุมชนและครอบครัวในการปฏิบัติงานร่วมกัน 6. การใช้วงจร PDCA เป็นกระบวนการหลักผนวกกับนวัตกรรม PROUD Model การใช้ทรัพยากร Man บุคลากร การใช้ทรัพยากรบุคคลภายในและภายนอกอย่างบูรณาการ แต่งตั้งคณะกรรมการดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัย ประกอบด้วย ผู้บริหาร ครู และบุคลากร เพื่อปฏิบัติงานหลัก และนักเรียนเป็นผู้มีส่วนร่วม Money งบประมาณ การจัดสรรงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างพื้นฐาน การซ่อมบำรุง การปรับปรุงอาคาร Material เครื่องมือ การพัฒนาเครื่องมือและสารสนเทศที่เป็นระบบ ใช้ PROUD Model เป็นเครื่องมือบริหารจัดการ และ 3 ป Management การบริหารจัดการ การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้านความปลอดภัย โดยใช้ PROUD Model และวงจร PDCA เป็นวิธีการบริหารหลักในการกำกับ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ใช้กระบวนการ PLC และ AAR การทบทวนและปรับปรุงมาตรการอย่างเป็นระบบ และยั่งยืน ผลที่เกิดตามวัตถุประสงค์ 1. โรงเรียนมีการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้านความปลอดภัยอย่างเป็นระบบ 2. นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านความปลอดภัย และมีภูมิคุ้มกัน กิจกรรมเสริมทักษะและองค์ความรู้ 3. โรงเรียนสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยมากขึ้น 4. โรงเรียนมีเครือข่ายการมีส่วนร่วม และสร้างความเชื่อมั่นต่อชุมชน
ผลสัมฤทธิ์ของงานเชิงปริมาณ 1. นักเรียน ครู และบุคลากรในโรงเรียน ร้อยละ 10.34 มีความพึงพอใจในการดำเนินงานระบบดูแลนักเรียนด้านความปลอดภัยในระดับดีขึ้นไป 2. ผู้เรียนร้อยละ 98.84 มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีขึ้นไป 3. สถานศึกษามีเครือข่ายการมีส่วนร่วมในการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของสถานศึกษามากกว่า 7 เครือข่าย ผลสัมฤทธิ์ของงานเชิงคุณภาพ 1. สถานศึกษามีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้านความปลอดภัยอย่างเป็นระบบ 2. ความพึงพอใจของนักเรียน ครูและบุคลากร ที่ต่อการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือ ด้านความปลอดภัยของโรงเรียนคลองยางประชานุสรณ์โดยใช้ PROUD Model อยู่ในระดับมากที่สุด ประโยชน์ที่ได้ 1. นักเรียนได้รับการคุ้มครองดูแลอย่างทั่วถึงจากมาตรการป้องกัน 2. นักเรียนได้รับความรู้และทักษะด้านความปลอดภัยอย่างเป็นระบบ 3. นักเรียนมีวินัย มีจิตสาธารณะ และมีพฤติกรรมที่ส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัย 4. ครูมีเครื่องมือและแนวทางการทำงานที่เป็นระบบ โดยใช้ PROUD Model และ 3 ป ทำให้ทราบขั้นตอนการทำงานตั้งแต่การวางแผน การดำเนินงาน ไปจนถึงการติดตามปรับปรุง 5. ครูลดภาระงาน และเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้น และสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วทันท่วงที 6. ครูได้รับพัฒนาทักษะและความรู้ในการรับมือกับภัยคุกคามต่างๆ และการเยียวยาฟื้นฟูจิตใจนักเรียน 7. โรงเรียนได้พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้านความปลอดภัย โดยใช้ PROUD Model ที่บูรณาการกับมาตรการ 3 ป 8. โรงเรียนสามารถยกระดับมาตรฐานด้านความปลอดภัย 9. ผู้ปกครองและชุมชน เกิดความเชื่อมั่นในความสามารถของโรงเรียนในการดูแลบุตรหลาน 10. ชุมชนและผู้ปกครอง มีช่องทางและบทบาทในการร่วมเป็นกระบอกเสียง หรือชี้เบาะแสจุดเสี่ยง ในการจัดการความปลอดภัยของสถานศึกษา 5 ปัจจัยความสำเร็จ 1. การพัฒนางานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้านความปลอดภัยของโรงเรียน 2. ความร่วมมือและการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน 3. การสนับสนุนและการกำกับติดตามของผู้บริหาร 4. การนิเทศและติดตามผลสม่ำเสมอ ผ่านกระบวนการ AAR และ PLC 5. การจัดกิจกรรมที่หลากหลายและครอบคลุมภัยทุกกลุ่ม บทเรียนที่ได้ 1. การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้านความปลอดภัย โดยใช้ PROUD Model 2. การขับเคลื่อนด้วยกลยุทธ์ ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม ทำให้งานมีความครอบคลุม และมีเป้าหมายชัดเจนในแต่ละมิติของความปลอดภัย 3. การประสานงานกับหน่วยงานภายนอก 4. คณะกรรมการที่นักเรียนและบุคลากรทุกฝ่ายร่วมอยู่ด้วยทำให้เกิดการชี้เบาะแสจุดเสี่ยงที่แท้จริง 5. กิจกรรมสร้างทักษะชีวิตและองค์ความรู้ เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความปลอดภัยในระยะยาว การเผยแพร่ เผยแพร่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูผู้สอน ผู้บริหารในกระบวนการประชุม PLC นำเสนอผลการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในเวทีต่างๆ เช่น การประชุมผู้ปกครอง การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโรงเรียนเครือข่าย กลุ่มโรงเรียนในสหวิทยาเขต และในเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ เผยแพร่ผ่านจดหมายข่าวชาวประดู่และเพจ Facebook โรงเรียนคลองยางประชานุสรณ์ การได้รับการยอมรับ การพัฒนางานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้านคลองยางประชานุสรณ์โดยใช้ PROUD Model เป็นที่ยอมรับในการบริหารจัดการ ได้แก่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของโรงเรียน หน่วยงานในชุมชน ผู้ปกครอง และภาคประชาชนในตำบลเกาะกลาง ตำบลคลองยาง ตำบลเกาะลันตาน้อย ของอำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ รางวัลที่ได้ รางวัลระดับยอดเยี่ยม การคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2568 ประเภทสถานศึกษาระดับกลาง เมื่อวันที่ 17 กันยายน พศ 2568